โอ้ยนานมากเลย
รถไฟเข้าแล้ว
ตอนค่ำนะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขออนุญาตนำ Royal Blossom ครับ
ครับสวยใช่รถไฟนะ
ครับ
อันนี้ทำเพราะ weekend สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ ทำเพราะ weekend
ครับพยายามจะนำร่องทำเพราะ weekend ครับ เป็นขบวนนำเที่ยวครับมี5โบกี้170ที่นั่ง
ครับ ส่วนมากน่าจะเต็มหมดนะ
ครับเต็มครับ
เสาร์ที่เต็ม
เต็มครับ
ถึงเลข 13 ก็คือเราย้อนเกินกว่าเลข 12 นำอดีตกลับเข้ามาบูรณะใหม่
วันที่ 17 สิงหาคมทำร่วมกับการท่องเที่ยว ไปกรุงเทพเมืองกาญ
นี่วิ่งไปถึงชุมพรครับ
ไปถึงชุมพรครับ
420 กิโล
เดี๋ยวไปต่อแล้วช่วงไหมเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไปต่อไหมเดี๋ยวไม่ไปครับ
วันนี้ยังไม่ไปครับ
วันนี้ไม่ไปแล้วอยู่ที่ไหน
ไปพรุ่งนี้ครับ
เราจะมีของดีวิถีทิศทางต่างๆตั้งแต่กรุงเทพต่างๆเนี่ยจะบริการ พี่น้องประชาชน
พวกนี้ขึ้นครัวรถไฟ
ดีครับ
เป็นเมนูของ ทางรถไฟที่มีอายุเป็นร้อย
เขียวหวานพะโล้ค่ะ แล้วก็เซตนี้เป็นพะแนงหมูพะโล้เขียวหวาน ลองทานกันดูถ้าไม่ได้ทานถือว่าพลาดนะคะ
เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ตอนนี้
ขาย10 บาทค่ะ
โอ้โห
10 บาท
10 บาท
กินได้เลยนะคะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมคะ
ครับซ้ายมือเลยครับ
อร่อยจริง
ลองสัมภาษณ์
อร่อยครับ ชิม อร่อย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  ลองกินดูจะรู้ไม่ต้องถาม
ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะที่ให้นายกไปทานนะคะ
ครับ
ที่ไหนครับเนี่ย
เพชรบุรีครับ
เพชรบุรีอ๋อ
ด้านนี้หน่อยครับนะครับด้านนี้เลยครับ เป็นไงครับรสชาติอร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อยอร่อย
เอาหนีกันหมดเลย โอ้ขอบคุณครับ
ก็ผู้โดยสารเข้าทาง ก็เป็นสัญญาณที่ความงาม
ใช่ครับ
ไปก็คือ เอาไว้เป็นนำร่องของแต่ละก็
ไม่เวียนหัว
คือประธานรถไฟบอกว่า
ข้างนอกอาจจะมองไม่ค่อยเห็น
ข้างในออกไปมองไปเห็นเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
ข้างนอกดูมืดเหรอเข้ามา
ใช่ครับมันสะท้อน
ไอ้นี่ดีนะ
ไอ้โทษทีหน้าต่างเนี่ยท่าน กว้างเป็นพิเศษครับท่าน
ไม่เร็วเลยเนาะ
เอาไปชุมได้ด้วย
แล้วมันไม่ใช่งาน
ตกประมาณชั่วโมงครึ่ง
นี่ได้
ใช่ครับนายกประกาศ ใช่ครับนายกสั่งห้ามไว้ว่าใน ระบบการขนส่งทางรางเนี่ย ทั้งบนรถและก็ที่สถานี
ประกาศนายกได้ใช้พรบสาธารณสุข
เป็นช่วงสุดท้ายแล้วครับ
ใช่ไหม
ด้านนี้ครับ
เป็นคาราวาน
ครับ